สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ Calibrate และการ Set Zero สำหรับเครื่องบด NZR หกสิบสี่ Gen สอง นะครับ โอเคอ่าอย่างแรกก็ทำการถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตัวเครื่องก่อน ถอดเข็มชี้เบอร์บด ถอด pop-up หมุนแหวนตัวนอกทวนเข็มครับ เปิดออกมา ดูตรงนี้เวลาใส่คืนไปจะมี mark alignment ไว้นะครับ เวลาใส่กลับไปก็ใส่ให้ตรงตำแหน่งเดิมไม่ใช่อย่างนี้นะ ใส่ให้ตรงตำแหน่งเดิมเวลาใส่กลับเข้าไป โอเค ทีนี้วิธีการทำความสะอาด อันนี้ทำความสะอาดแล้วเนอะวิธีการทำความสะอาดก็เอาแปรงเล็กๆปัดแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นดูด ส่วนของจาระบีอะไรไม่ต้องไปทาเพิ่มครับ ยังไม่ต้องไปทาเพิ่มสำคัญก็คือพูดทุกคลิปห้ามเอาไขควงไปขัน ห้ามเอาไขควงขัน เพราะจะทำให้ alignment เสียทันทีครับ โอเค สมมุติทำความสะอาดเสร็จแล้วประกบตัวบนใส่เข้าไป ดู alignment ด้วยนะครับอ่าตรงนี้ก็ พลาดกันเยอะเวลาใส่ ตรงยางรองเนี่ยครับ ต้องให้มันพอดี ถ้าใส่แล้วแบบนี้คือยังไม่พอดีนะ ต้องประกบกัน ค่อยๆขยับขยับเข้านิดนึง โอเค ใส่แหวนตัวบน หมุนตามเข็มครับ หมุนตามเข็ม ค่อยๆนะ ตรงนี้นะครับ ค่อยๆหมุนนะ ถ้าถ้ารู้สึกฝืนอย่าไปฝืนเข้าต่อเดี๋ยวมันปีนเกลียว ให้แน่นเลยเนี่ยแน่นแล้วเบอร์ศูนย์นี่ให้คืนกลับมา คืนกลับมาสักประมาณเอาเอาตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งหกนาฬิกานะเป็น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 ตัวชี้เบอร์บดนะครับผมใส่ตัวเข็มชี้ไปก่อนจะได้ไม่งง โอเค ตำแหน่งนี้นะผมเคลื่อนกล้อง ให้ชี้ลงทางหกนาฬิกานะครับ โอเค โอเค ปรับสักยี่สิบห้า อ่าทีนี้เราก็ ลองเปิดเครื่องบดทิ้งไว้เลย แล้วก็ค่อยๆหมุน หมุนไปที่เบอร์ต่ำครับหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนไปที่เบอร์ศูนย์อ่ะ ให้เฟืองเขาชนกัน อ่าอันนี้คือเฟืองชนกันละ นี่คือเฟืองชนกันแล้ว อ่าเราจะเอาตำแหน่งนี้เป็นเป็น Set zero นะครับเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ชี้เลย ปรับตำแหน่งนี้เป็นศูนย์ เท่านี้เอง มันก็จะอยู่ประมาณช่วงหกนาฬิกาครับแต่มันก็จะไม่เป๊ะมากแต่ละเครื่องแต่ละเฟืองก็จะไม่เท่ากันโดยประมาณก็จะประมาณนี้ เฉียงเฉียงนิดนึง แล้วก็เริ่ม เริ่มใช้ตั้งแต่เบอร์ เบอร์ห้าขึ้นไปครับเอสเปรสโซ่ก็ เบอร์ห้าถึงเบอร์ยี่สิบห้าประมาณนี้ครับแล้วแต่ก็ต้องไปหาเอาเมล็ดคั่วอ่อนหน่อยก็อาจจะต้องเบอร์ต่ำหน่อยเมล็ดคั่วเข้มหน่อยก็อาจจะต้องเบอร์สูงขึ้นไปหน่อยคั่วกลางก็ประมาณสักเบอร์ยี่สิบถึงเบอร์ยี่สิบห้าประมาณนี้ ในส่วนของอา moka pot ก็ตามนี้เลยตามชื่อเลย moka ประมาณนี้ประมาณ range นี้ moka pot อ่า filter drip pour over ประมาณนี้ เบอร์บดอยู่ประมาณห้าสิบห้าถึงแปดสิบห้าประมาณนี้ครับลองไปเล่นกันดูครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนเพิ่มเติมก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ